ครับวันนี้ก็มานมัสการ พระเจดีย์ที่ วัดสมเด็จ ปะโคะนะครับวันนี้เรามากับ คุณสมัยเกื้อหนุนนะครับวันนี้เราไป มีกิจกรรมหลายอย่างวันนี้มีอะไรบ้างวันนี้ท่าน สมัยเกื้อหนุนช่วยบอกตั้งแต่เช้ามาว่าเราไปไหนกันมาบ้างเดี๋ยวลอง
ไป สมโภชที่สมเด็จเจ้าเกาะใหญ่ วัดเกาะใหญ่
แล้วก็ไปไหนต่อ
ก็ไปหาดใหญ่
หาดใหญ่ไปทำไมหาดใหญ่
ก็หาดใหญ่ก็ไปเอา รูปของ อะไรอะ โลมาวดี
เป็นรูปปั้นนะครับ
รูปปั้นนะรูปปั้น
เป็นรูปปั้นโลมาอิรวดีนะครับ
โอ้โลมาอิรวดี
คู่หนึ่งเป็นตัวผู้กับตัวเมียนะครับ
ใช่
เพื่อไป ประดิษฐ์ไว้ที่ จุดสร้างสะพาน ที่แหลมยางนั่นเองนะครับ
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวเราจะนำทุกคนไปดูว่า สิ่งที่เราพูดถึงเนี่ยอยู่ที่นี่แล้วนะครับอยู่ที่นี่แล้ววันนี้เราก็ไป ถือว่าไปรับมาวันนี้เองนะครับแล้วก็นี่คือ รูปจำลองปลาโลมาอิรวดีนะครับวันนี้เราไปรับมาซึ่ง กรมทางหลวงเป็นผู้สร้างตรงนี้และก็นี่คือหางของเขา แล้วการจะไปประดิษฐานนั้น จะอยู่ที่จุดสร้างสะพานที่บ้านแหลมยางนะครับเดี๋ยวให้ทุกคนได้ ไป ดูกันว่า เป็นอย่างไรนะครับเมื่อประดิษฐานที่นั่นแล้วเนี่ย วันนี้เราก็เพิ่งไปรับมานะครับแล้วก็นี่คือปลาโลมาอิรวดี